ทำไมกองทัพบกไทยควรจัดหารองเท้าแบบนี้ให้กับทหารบกไทยที่ทำการสู้รบในสมรภูมิไทยกัมพูชา โดยรองเท้าแบบนี้เราเรียกว่ารองเท้าแบบสตั๊ดดอย ซึ่งข้อดีของรองเท้าแบบสตั๊ดดอยเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาให้สามารถเกาะกับพื้นภูมิประเทศต่างๆ ได้ตั้งแต่ดินโคลนไปจนถึงแบบก้อนหินนะครับ และที่สำคัญรองเท้าแบบสตั๊ดดอยเป็นรองเท้าที่สามารถถอดได้ง่ายนะครับ ล้างได้ง่ายมาก สามารถใส่ลุยน้ำก็ได้นะครับ เป็นรองเท้าที่ทหารชายแดนหลายคนนิยมใช้กันมานานแล้ว ซึ่งต้องบอกว่ารองเท้าสตั๊ดดอยหรือรองเท้ายางแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ดีในสมรภูมิ เพราะสามารถถอดได้ง่าย เปื้อนโคลนนะครับก็ยังล้างได้ง่ายอีกด้วย ลดการอับชื้นได้อย่างดี เพราะการใส่รองเท้าคอมแบทนั้นการจะถอดก็ยากนะครับ การจะทำความสะอาดก็ยากทำให้เท้าเนี่ยอับนะครับและบาดเจ็บได้ การใส่รองเท้าสตั๊ดดอยเนี่ยนะครับจะทำให้ทหารเนี่ยสามารถรบในตามสมรภูมิตามป่าชายแดนได้อย่างสบายมากขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญยังผลิตได้ง่ายราคาถูกนะครับ จัดหาได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเดินขึ้นภูเขาได้อย่างสบายๆนะครับ และนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไมกองทัพบกไทยต้องจัดหารองเท้าแบบนี้ให้ทหารไทยนะครับ